สวัสดีครับผมสำหรับวันนี้วันที่ 9 นะครับ ก็มิยอ 63 นะฮะได้รถเข้ามาใหม่1คันครับ คันนี้เป็น 10 เก่านอกนะครับ 6610 ตัวนี้เป็นปั๊มแบนถ้อยดีเล็กนะครับ เป็นรถเก่านอกนะฮะ ก็สภาพตามรูปที่เห็นนะครับนะฮะ สวยๆครับเดิมๆพร้อมใช้งานนะครับ เดี๋ยวช่างป้อม ลงรถเสร็จนะฮะเดี๋ยวไปถ่ายใกล้ๆนะครับ นี่โฟวินนะครับ ทดลองสองเพลาครับป้อมบอก อ๋อนี่เพลาเดียวโอ้ใช้งานได้อะ เขาออกได้ปกตินะครับ นี่สองเพลา เพลาเดียว นี่ครับผม เข้าใหม่ครับคนนี้ครับสวยๆเดิมๆอย่างนี้ครับ นี่ครับผม นี่ครับผมมาดูใกล้ๆกันนะฮะ ตัวนี้เป็นเกียร์ D2NN นะครับ ผม ท่อนท้ายนี่ฮะติดนี้ก่อนนอกนะครับท่อนท้ายเป็น10เครื่อง10เกียร์6x6นะครับคนนี้ครับเกียร์กลาง8x2นะฮะ ขอนั่งคาโร่ครับผมสวยๆฮะ นี่ครับ เอกสารเล่มทะเบียนนะครับคันนี้ เราจะขายอยู่ 470,000 บาทนะครับ พร้อมหัง1ชุดนะครับ ถ้าใครชอบสนใจนะครับรถคันนี้ครับ 470,000 บาท โทรมาสอบถามกับเราได้นะครับที่เบอร์ 0810076640 นะฮะ เดี๋ยวให้ ฝนหยุดตกจะทำคลิปการทำงานให้ดูนะครับ คลิปนี้ไว้แค่นี้ก่อนนะครับขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชมนะฮะ สวัสดีครับ